เป็นทางที่รถไม่ค่อยผ่านนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีปั๊มเนาะ แต่ว่าติดน้ำโขงเลยเห็นไหมเนี่ย สวยมากอ่ะ วิวมันให้อ่ะ ดูดิเห็นไหม เขตอำเภอปากชมนะครับอ๋อจากอำเภอเชียงคานมาอำเภอปากชมนะครับถนนถนนสวยใช้ได้เลย เยส สวยงามมากนะครับ เอาชิบหายแล้วมีด่าน ด่านหรือเปล่า อ๋อ ดูดูอยากยิงกระปอม <laughs> มันจะโดนหัวคนบนบ้านนะ <laughs> ข้างบนนะบ้านคนนะน้อง เหยียบตะปูยางรั่วทำไงวะเนี่ย <laughs> สะพานแตก โอ้วัดป่าภูก้อน สี่สามกิโลไปทางนี้ ไม่ไกลเลยนะ ตอนนี้เวลาสี่โมงห้าสิบสองนะครับ เหลืออีกร้อยยี่สิบสามกิโลถึงหนองคาย โอ้ยปวดตูด เดี๋ยวเติมน้ำมัน โอเคครับตอนนี้ถึงอำเภอสังคมแล้วนะครับแหล่งท่องเที่ยวก็มีวัดผาตากเสื้อเนาะนี่ก็จุดชมวิว น้ำโขงครับโอเคร้านกับข้าวก็จะอยู่ทางซ้ายมือ หน้าสถานีตำรวจเยอะเลย นี่ก็ตลาดเนาะ โอ้สับปะรดเราต้องรักสับปะรดนะครับ รัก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 สับปะรด วัดผาตากเสื้อนี่ไง เอาไม่ <laughs> ขอบคุณครับพี่กี่โลพี่ขี่มาจากพิโลกพี่คำนวณไว้หรือเปล่า
ร่วมห้าร้อยห้าร้อยหน่อยๆครับ
เท่ากันเลย พี่ตั้งเฟรมไว้เท่าไหร่ครับสามสิบหรือเปล่า
สามสิบครับ
อ๋อผมตั้งหกสิบเลย
พันแปดสิบ
ครับ
มาจากไหนครับ
พี่มาจากสกล
พี่จะไปไหนต่อ
พี่ไปหนองคายต่อ โอเค อ่ะมือสั่น <laughs> พี่ต้องรีบไปกางเต็นท์แล้วเพราะเห็นไหม ฟ้าเริ่มแลบมาแล้ว
พี่ไปพักไหนครับ
พี่ไปพักหนองคายน้องอยู่แถวหนองคายเขาจองที่ให้ โหไปอำเภอไหนก็มีแต่คนมาทักนะเนี่ยขอบคุณทุกคนมากนะครับ ครับขอบคุณมากครับป้าพี่ <laughs> ไปพร้อมกันเลย ขับรถระวังล่ะ ใส่หมวกด้วย ครับใส่หมวกด้วยล่ะ ครับมีสเต็ปการขี่นะถึงจะคันใหญ่นะครับดูเห็นไหม อันนี้พี่ตะวันแกสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับ อันนี้แค่ปลายเท้านะครับมีเทคนิคการขี่โอเค ครับ นี่พี่พี่ตะวันแกขี่ช้ารอนะครับ ที่จริงรถแกวิ่งได้ดีกว่านี้เยอะ
Light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in.
ถึงแล้วนะพี่เดี๋ยวผมไปรอน้องอยู่ปั๊มก็ได้ โอเคครับ เดินทางปลอดภัยครับพี่ครับ เอา อ้าวพี่เจอกันอีกแล้ว <laughs>
รถแรงก็ยังติดไฟแดงเหมือนกัน
ใช่พี่ เดินทางปลอดภัยครับ เอาเอา โอเคส่วนเราแวะรอน้องนะครับอยู่ท่าบ่อ บ๊ายบายครับพี่ตะวัน โอเคครับน้องก๊อตซูเมอร์เอ็กก็จะเดินทางไปด้วยเนาะ เมื่อกี้ก็พี่ตะวันมาส่ง เดี๋ยวเราจะไปหาที่ค้างคืนนะครับเดี๋ยวไปทัก กลุ่มโซนนี้ก่อนท่าบ่อเนาะ ครับ เอาอยู่ท่าบ่อกันเหรอครับ
ไหนก็ครับ
อยู่ท่าบ่อใช่ไหมครับพี่
ไม่ครับผมทางรถไปหนองคาย
ผมจะไปหนองคายแล้วครับนี่พอดีก็จะไปหนองคายเหมือนกันครับ
ไปด้วยกัน
โอเคครับเจอกันครับ ครับไปนะครับครับ โอ้เราจะไปหนองคายเหมือนกัน ไปทางนั้นน่ะ จะให้น้องก๊อตนำนะครับเพราะว่าทางไม่ค่อยดีนะครับจากอำเภอท่าบ่อเข้าหนองคายเนาะ ยี่สิบเจ็ดกิโลเดี๋ยวให้น้องนำกันเลย โอ้โหทางนี้แบบ มีเอฟเฟกต์ให้ดูด้วยนะครับโอ้โห แมบแมบดูดูอีกไม่นาน เฮ้ยเอาทอหาย เทพเจ้าทอ เสียงแสง ฟึมฟึมฮ่า พาอ้อมไปสักไกลเลยนะไอ้กอด เข้าหนองคายแล้วนะ โหลัดไปสักไกลเลย โอ้โหคนเยอะเอาเรื่องเลยนะเนี่ย แหล่งท่องเที่ยวดีๆเลยนะครับตรงนี้ ใกล้กับ เขตเวียงจันทร์ด้วยเนาะ เย็ด แม่งโดนดูคติแซงคิ้วเลย สายมุด ของแท้นะครับหมวกลายกายมาตินด้วย โอ้แบบเป็นเมืองเมืองที่เจริญมาก จังหวัดหนองคายแต่ก่อนไม่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวนี้เจริญสุดๆดู นี่แลนด์มาร์ค หนองคาย เอาเอาใหม่ พี่ไม้ครับสวัสดีครับ ไปทักทายกลุ่มนั้นไปเห็นไหม ไป ไป meeting ของเขาเลยก็ได้แต่พี่ยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย แฝงแฝง ชอบ <laughs> ครับ ว้าวเสียงนี่เรา อ๋อตอนนี้เราก็อยู่กับกลุ่มโซนจังหวัดหนองคายนะครับ โอเคครับ นี่เป็นกลุ่มบิ๊กไบค์โซนหนองคายนี่ก็น้องๆโซนหนองคายเหมือนกัน มารอรับ เดี๋ยวตอนนี้ไม่ได้กางเต็นท์เลยปวดหลังชิบหายเลย
ตอนนี้ไม่ดีครับตัวเต็งอยู่นู่น
น้องๆก็จะพาไปกินข้าวนะครับ อ๋อมากินนี่ ครับนี้เราก็อยู่กับน้องๆโซนหนองคายนะครับ โอเค มากินข้าวกันนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
ข้าวกะเพราสองชั่วโมงนะครับ ครับน้องๆอีกโต๊ะหนึ่ง เหมือนไม่เต็มใจเลยนะ โอเคอีกสักหน่อยเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์นอนนะครับเจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวรถพรุ่งนี้แล้วกันครับ ทางนี้เหรอโอเค โอเคเจอกันพรุ่งนี้ ว้าว เอา
The fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light
โอเคครับ หลังจาก เมื่อคืนนี้นอนดึกมาก ประมาณห้าทุ่มนะครับ ก็ได้ที่กางเต็นท์อยู่ บ้านน้องแก่นนะครับ บ้านน้องแก่นเทน่าร้อยสิบนะครับ เป็น ด้านหลังเป็นศาลานะครับโอเคครับตรงนั้นเป็นสะพานข้ามแม่น้ำไทยลาวนะครับที่ กลุ่มสายบันเทิงเคยข้ามนะครับสะพานสะพานเส้นนี้เลยทางทางตัวเมืองหนองคายจะไปทางนี้นะครับอีกฝั่งนึงเป็นประเทศลาวบรรยากาศดีมากครับอีกสักพักเดี๋ยวเราจะไปตลาดอินโดจีนนะครับ
ตอนนี้เวลาสี่โมงเช้านะครับ โอเค น้องๆจะพาไปกินข้าว อยู่ในตัวเมืองหนองคาย โอเค
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ร้านอะไรนะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูมะนาวครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูมะนาวเนาะ ก็มาผมก็มากิน ข้าว หมูแดงกับหมูกรอบเนาะ นี้สี่สิบห้านะครับ อันนี้ธรรมดาสี่สิบ
ครับ
อันนี้ของน้องๆน้องแก่นครับแล้วก็น้อง น้องมาร์ค แล้วก็น้องนนท์ อาร์ สาม
แล้วก็น้องตัน
น้องตั้น เอ็ม เอ็กซ์ นะครับสีขาว มากันห้าคันห้าคนนะครับเดี๋ยวอีกสักพักเราจะกินเสร็จเดี๋ยวจะไปดูร้านอะไรแต่งอยู่หนองคายต่อนะครับ
ต้องต้องดับรถแล้วใช่ไหม มาช่วยช่วยช่วยโอเค
ไปเราจะเข้าไปดูข้างในร้านกันเลยนะครับ
ซื้ออยู่อุดร
นี่ของดีมซูเปอร์คัพนะแปดร้อยห้าสิบ โอ้จะเอาเหรอ
เปลี่ยน
โอ้คือ วางไว้ให้เราเลือกเลยใช่ไหมอะไร
เนี่ยชวนชวน
อืม นี่อะไรชุดหน้าของ ซีเปล่าวะเนี่ยของซีเลย สติกเกอร์ จุ ใจเย็น โอ้ไทยที โอเคครับร้านบุญชูประมาณนี้
โหเท่มากเลยรถทรงเนี้ย โอเคครับโอเคขี่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงละ วิวแม่งสวยมาก โอเคครับตอนนี้เราอยู่กันริมโขงแล้วเนาะ มากับน้องๆ
แต่ไม่ได้เอามา
เนี่ย
มีตีตัวนะ ให้พี่
เราจะไปเดินที่ไหนนะตลาดอินโดจีนเนาะ
ไป ตลาดอินโดจีนครับหรือท่าเสด็จ
โอเค อ้าวข้างหน้าก็มีสองคนโอเคโอเคเดี๋ยวเราพาเดินเล่นเลย
อันนี้ก็หลุด
โอ้โห ไม่พาเครื่องเนาะ เดินเป็นมุมนู้นก่อนเนาะ วนกลับ ก็มีพวก มีกล้องด้วย เครื่องประดับ มากันน้อยมากนะวันนี้เรา ว่ามีโดรนด้วย เก้าร้อยเก้าสิบเองนะครับถูกมาก อันนี้คือจุดศูนย์กลางแล้วใช่ไหม ระหว่างสองฝั่งยังไม่กลางเลย นี่ก็ของฝากเนาะ โอเคเราก็เดินตลาดอินโดจีนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปไปไหนต่อ ซื้อแหนมเนืองแล้วก็ เดินทางกลับเนาะ โอเคครับต่อไปเราไปแวะวัดโพชัยนะครับเดี๋ยวซื้อแหนมเนืองให้คุณแม่ก่อนอีแม่อยากกินแหนมเนืองเนาะ ต้องได้ซื้อให้ โอเคครับเรากำลังจะเดินไปซื้อแหนมเนืองกันแล้วหาที่จอดยากมากนะครับคนคน ช่วงนี้มันเป็นวันอาทิตย์ด้วยรถก็อาจจะเยอะหน่อย อันนี้ราคานะครับ ชุดใหญ่เท่าไหร่นะห้าชุดพันสอง พันเจ็ด เอา แหนมเนืองเล็กห้าไม้สอง สองกล่องครับ โอเคเอาสองกล่องนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทางบ้านกินไม่พอกันอีก
อ๋อคือหนักเนี่ยหนัก
ตายมอไซค์กู สงสารเรเดอร์เนี่ยมันสงสารเรเดอร์ ทำไงได้แม่กับพี่กับยายอยากกิน น้องชื่ออะไรนะ น้องมาร์คเอาให้อีกเส้นหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับทางพี่ผิดอันเออเนี่ยเออ แน่นเปี้ยเลยโอเค เราไปวัดโพชัยต่อนะครับคราวนี้
ผมไปส่งแค่วัดนะ
โอเคได้ได้โอเคครับเราจะไปวัดโพชัยต่อนะครับ โอเคขับรถดีๆเจอกันโอกาสหน้า บ๊ายบาย โอเคครับ อ่าเดินทางปลอดภัยบ๊ายบายเจอกันโอกาสหน้าครับโอ้ถ้าไม่ได้สายรัดน้องนี่เอาไม่อยู่เลยนะแหนมเนือง
แหนม
มันหนัก
แหนมซิ่ง
Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.
ใกล้จะถึงอำเภอโพนพิสัยแล้วนะครับ ข้างๆทางก็ จะเป็นพวกกล้วยนะครับของฝาก วัดไทยนะครับถึงละ เขากำลังสร้างแลนด์มาร์กเลยตรงนี้
Done. Hanging like with my mom. So what will you do with your life? You know it's hard to survive. A cigar in my mouth. Maybe guilty but proud.
โอเคครับก็คงต้องลากันแค่นี้แหละ แบต แบตก็ใกล้จะหมดแล้วเมมก็เหลืออีกแค่ได้ได้แค่อีกสามนาทีนะครับถ่ายคลิป นี่ก็เป็นจุดสุดท้ายที่เรามาเที่ยวเนาะก็เป็นวัด หลวงพ่อใหญ่อันนี้วัด ไทยเนาะวัดไทย อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ อันนี้น้องๆพามาแวะ น้องนนท์แล้วก็ น้อง โฟวินโอเค เดินทางกลับนะครับผมก็แยกย้ายกับน้องตรงอำเภอนี้แหละ โอ เค เดินทางกลับอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกิโล ไปแล้วจ้าหนองคายกลับบ้านแล้ว น้องๆอยู่นี่ต้อนรับดีมากเลยนะครับ โอเคโอกาสหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากที่มาส่งครับ ครับเหมือนกัน ขอบคุณมากที่เลี้ยงน้ำ ครับ ไปแล้วบ๊ายบายครับ เรากลับกันอีกหนึ่งร้อยยี่สิบหกกิโล ชิบหายแล้วโทรศัพท์กู ต้องเก็บแล้วนะเนี่ย โอ้ มันตกที่อะไร